คลิปนี้จะมาพูดถึง เหตุผล ที่ทำไม เราต้องมาเรียนรู้อริยสัจสี่อย่างเร่งด่วน ก็มีพระสูตร ที่ว่า เศษดินที่ติดปลายเล็บ ที่พุทธองค์ ได้เกี่ยวดิน บนพื้นโลกขึ้นมา ปริมาณของเศษดินปลายเล็บนั่นก็คือโอกาส ที่มนุษย์ ตายไปแล้วจะเกิด ซ้ำ เป็นมนุษย์ อีกครั้งหนึ่งหรือเป็น เทวดา ส่วน ปริมาณ ดิน พื้นโลก ทั้งโลกนั้นก็คือโอกาส เป็นเมื่อตายจากมนุษย์แล้วเกิดไปเป็น สัตว์นรก
这次
เปรต
我真睡着了。
เดรัจฉาน ระยะเวลา ที่อยู่ใน อบายภูมิ ใช้ระยะเวลาเป็นกลับ หนึ่งกลับก็ พุทธองค์ก็เปรียบเทียบ ก็คือแท่งหินใหญ่ กว้าง สิบแปด กิโล ยาว สิบแปด กิโล สูง สิบแปด กิโล มีร้อยปี มีบุรุษ นำผ้าแพรมาลูบที่แท่งหินนั้นหนึ่งครั้ง ระยะเวลาลูบแท่งหินนั้น จนกระทั่ง แท่งหินนั้นหมดไป อันนี้คือระยะเวลา ที่ ใช้อยู่ใน อบายภูมิ ก็เทียบ เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย โอกาสที่จะเกิดเป็นมนุษย์และเทวดา เมื่อตายไปแล้วเนี่ย ก็จุดศูนย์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 ไม่รู้กี่ตัวแล้วก็หนึ่ง ที่เหลือ ก็คือ เก้าสิบเก้า จุด เก้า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 ก็ไม่รู้กี่ตัวเหมือนกัน ที่ไปเกิด เป็นสัตว์นรก เปรต และเดรัจฉาน นี่ก็คือเหตุผล ที่เราต้องมาเรียนรู้อริยสัจสี่อย่างเร่งด่วน
这次我真的睡着了。
เพราะเรา ไม่รู้ ว่าเราจะตายเวลาไหน วันไหน อันนี้ก็คือปุถุชนธรรมดานะครับ ส่วน บุคคลที่ เรียนรู้อริยสัจสี่ แล้ว ก็ได้ละ สังโยชน์ สามข้อก็เป็นอริยบุคคลขั้นโสดาบัน ก็คือละ สักกายทิฏฐิ ละ ความเห็น นะครับ ว่า สัตว์ เป็นตัวตนของขันธ์ห้า ศีล พัตตปามาส ละ การบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์ไฟศักดิ์สิทธิ์พุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คนศักดิ์สิทธิ์
Are not
ข้อที่สามก็วิจิกิจฉา
going home.
ละความสงสัยลังเลในมรรค แปด
Look at the stars
ย่อย่อหนึ่งก็คืออนาปานสติ
sky.
อนาปานสติก็คือทางลัด
Limit. We
ที่ไปสู่อริยบุคคลถ้าได้อริยบุคคลแล้ว
No pain will
สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น
ever last.
ไม่ได้ครอบคลุมถึง อริยบุคคลขั้นต้น ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป
There's no limit.